พระราชกรณียกิจด้านการศาสนา ข้าพเจ้าอาจปฏิญาณใจได้ว่า ถ้าชีวิตข้าพเจ้ายังอยู่ตราบใด และข้าพเจ้าคงจะคิดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เป็นนิจ โดยความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยไม่มีสิ่งอื่นจะยิ่งขึ้นไปกว่า การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริว่า ควรพร้อมทั้งการบำรุงรักษาอาราม ประพฤติสุจริต และเอื้อเฟื้อเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาการ ในส่วนงานบำรุงรักษาพระอารามนั้น ทรงโปรดให้สร้างและปฏิสังขรณ์หลายแห่ง อาทิ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ทรงโปรดให้สร้างขึ้นในตอนต้นของรัชกาล ภายหลังทรงโปรดให้สร้างสุสานหลวงขึ้นภายในบริเวณวัด สำหรับบรรจุพระสรีรังคารของเจ้านายในจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์ วัดเบญจมบพิตรสถิตวนาราม ราชวรมหาวิหาร ทรงโปรดให้สร้างพระอุโบสถด้วยหินอ่อนจากประเทศอิตาลี และจำลองพระพุทธชินราชมาประดิษฐานเป็นพระประธาน วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร มีพระราชดำริให้สร้างตามศิลปะโกธิก เลียนแบบโบสถ์ในคริสตศาสนา วัดราชาธิวาสราชวรวิหาร ซึ่งเคยเป็นที่ประทับจำพรรษาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าฟ้าพระมงกุฎ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรมหาวิหาร ทรงโปรดให้สร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี สมเด็จพระบรมราชชนนี งานเผยแผ่ทางพระพุทธศาสนาและวิชาการนั้น ทรงอาราธนาพระราชาคณะร่วมกันชำระคัมภีร์พระไตรปิฎก และจัดพิมพ์เป็นภาษาไทย ภาษาบาลี และภาษาอังกฤษ รวม3ภาษาในเล่มเดียวกัน รวม 29 เล่ม จำนวน 1,000 ฉบับ นัยยะแห่งพระราชดำรินี้เพื่อป้องกันพระธรรมสูญหายและคลาดเคลื่อน เพราะสยามมีคัมภีร์พระไตรปิฎกเพียงไม่กี่ชุด ส่วนประเทศเพื่อนบ้านตกอยู่ในอาณัติของประเทศตะวันตก จึงเหลือแต่สยามที่ยังมั่นคงและบำรุงพระศาสนาได้อย่างอิสระ พระไตรปิฎกที่ทรงโปรดให้พิมพ์ขึ้นนี้ นอกจากพระราชทานพระอารามหลวงในประเทศแล้ว ยังพระราชทานไปต่างประเทศอีกด้วย เมื่อข้าพเจ้าไปถึงประเทศใด ซึ่งได้รับพระไตรปิฎกฉบับพิมพ์นั้น รักษาไว้ในหอสมุดใหญ่ต่างๆ ย่อมมากล่าวสรรเสริญ การซึ่งเราได้ทำและได้ตั้งสมุดไว้ในอันที่งดงามมั่นคงทั่วทุกแห่ง มีนักปราชญ์ทั้งหลายได้อุตสาหะเรียนรู้พระพุทธวจนะมาก กิตติศัพท์ความสรรเสริญธรรมะของพระพุทธเจ้า ย่อมปรากฏฟุ้งไปในประเทศที่ไกลทั้งหลายมากขึ้นโดยลำดับ ทรงโปรดให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เมื่อครั้งยังเป็นพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นวชิรญาณวโรรส ทรงแต่งหนังสือเทศที่เข้าใจง่าย แจกจ่ายไปตามหัวเมือง ทั้งมีพระราชดำริให้พระสงฆ์แสดงธรรมเป็นภาษาง่ายๆ เพื่อให้ประชาชนที่เข้าใจได้ สภาพสังฆมณฑลในเวลานั้นยังไม่เป็นระเบียบ จึงทรงโปรดให้ตราพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์ แบ่งมหาเถรสมาคมออกเป็น4คณะใหญ่ คือคณะกลาง คณะเหนือ คณะใต้ และคณะธรรมยุติกนิกาย ด้านระเบียบการศึกษาพระศาสนา ทรงโปรดให้มีสนามสอบไล่พระปริยัติธรรม ทรงสถาปนาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วัดมหาธาตุ และมหามกุฏราชวิทยาลัยที่วัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อให้เป็นสถานศึกษาพระปริยัติธรรมและวิชาการชั้นสูง ทั้งฝ่ายมหานิกายและธรรมยุติกนิกาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถึงพร้อมในงานบำรุงพระพุทธศาสนาทุกด้าน ดังพระราชปณิธานที่ทรงพระราชทานไว้ทุกประการ